ครับสวัสดีครับ เจอวงเช่นเคยสไตล์โปรโอ่ง คลิปนี้ โปรจะมาสาธิต ตีเลี้ยวขวา dogleg ขวานะครับขวามาซ้ายขวามาซ้ายนั่นเอง low medium high นะครับ ตี low ก็คือว่า คือบน tee นะครับบน tee ตั้งบน tee เลย low อาจจะเป็น tee shot ที่ต้อง low หรือ medium หรือ high มุมตรงข้ามกับตี slice นะครับแต่ทีนี้ว่า ก็ตามที่ dogleg เขา ขวามาซ้าย แต่ถ้าต้นไม้ไม่สูงคนที่ตีได้ตีไกลก็ตีข้ามไปเลยไม่ต้องมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหมครับยิงตัดไปได้เลยแต่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าต้นไม้มันสูงหรือยังไงเอา low คือเราข้ามไม่ได้แล้วเราเอา low ก่อน medium high เอาดูนะครับลูกแรกนะ จากตรงเนี้ยผมก็ยืนไปขวาใช่ไหมครับไปซ้ายผมจะตีเข้านู่นเลยต้นไม้เลย นะครับต้นไม้ลูกนี้ low นะครับลูกนี้ low low คือต่ำจากขวามาซ้าย ดูนะครับ เข้านู่นเลยเข้าไปขวาเลยแล้วเลี้ยวเข้ามา ต่ำนะครับต่ำมาเลี้ยว นะครับ เลี้ยวมาเลยตรงเล็กขวามาซ้าย นะครับอันนี้คือ low shot ต่อไปลูกที่สอง medium low shot ก็คือว่า จัด address แล้ว swing inside แล้วลงมาพลิกมือซ้าย ลงไปที่ระดับลูกเลยแต่ medium ขึ้นทางเดียวกัน ปิดหน้าไม้เข้ามาหรือคลายข้อ ลงมาต่ำกว่าลูกอีกนิดนึงลูกก็จะสูงและเลี้ยวนะครับเอาดูนะครับ medium นะครับ นะครับสูงมาหน่อยครับ medium นี่คือ medium อีกลูกหนึ่ง high ยืนทรงเดียวกัน tee off เดียวกัน tee เดียวกัน tee สูงเหมือนกัน โดดปุ๊บ ช็อตนี้หมายความว่า inside เหมือนกันปึ๊บ พอลงมามือซ้าย หงายไปที่ ก่อนโดนลูกนะครับหงายลงมาครับผ่านก้นลูกครับแล้วก็เชิดขึ้นไป อันนี้ high นะครับเอาดูนะครับลูกสูงลูกนี้ยากครับแต่ดูนะครับ นะครับสูงแล้วเลี้ยวขวามาซ้าย ลูกที่ยากของโปรเนี่ยหมายถึงว่า low fade high hook อันนี้ยากที่สุด นักกอล์ฟลองดูลองไปศึกษาดูว่าที่โปรว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไหม เสร็จแล้วว่าการบังคับหน้าไม้หรือล่องสวิง low หมายความว่า ขึ้นไปแล้วมุมเดียวกันเลยลงมาปุ๊บ ปิดเหมือนกันหมดก่อนโดนลูกแต่ปิดอยู่ระดับลูกครับระดับลูกลูกจะต่ำ medium แนวเดียวกันปิดมาครับ ลงให้ต่ำอีกนิดนึงต่ำกว่าลูกอีกนิดนึงผ่านออกไป High มุมเดียวกันขึ้นปุ๊บ ปิดลงมาผ่านก้นลูกแล้ว เสยขึ้นไป ลูกก็จะ high นะครับ3ช็อตอย่างนักกอล์ฟเห็น ไม่ยากเลยสไตล์โปรเห็นไหมครับ ลองไปทำดูนะกอล์ฟกดติดตามโปรนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆเยอะ นักกอล์ฟลองดู ช็อต low หรือว่า medium high ของฮุกลูกเลี้ยวซ้ายขวาไปซ้ายเนี่ย นักกอล์ฟ จะรู้ได้เลยว่าจะมีระยะหรือมีพลังขึ้นมาโอเคนะครับเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ Low ครับ low shot low hook ดูครับ นะครับ low low hook medium คือปานกลาง ผิดพลาดไปนิดนึงอีกทีครับอีกที ไม่ดีครับช็อตเมื่อกี้อีกที นี่ครับเห็นไหมครับ อีกทีนึงไฮเอาลูกหมด <laughs> ลูกหมดเดี๋ยวอีกลูกนึงอีกช็อตนึงตามมาดู ตามดูครับอีกลูกหนึ่ง high hook high hook ดูนะครับ high ดูนะครับดู สูงเร็วเลย น่าเห็นไหม high hook เห็นไหม สุดยอดไหมครับ สำหรับโปรโอ่งสไตล์โปรโอ่งง่ายๆ